คลิปไกด์ฟาร์มเหมืองแร่ร้างคลิปนี้อาจจะค่อนข้างนานหน่อยนะครับ เพราะว่า เหมืองแร่ร้างเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็อยากจะแนะนำมินิบอสให้ครบทุกตัวฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเหมืองแร่ร้างเนี่ยก็จะอยู่ในเขตพื้นที่เมเดียเหมือนเดิม โดยที่จะอยู่ล่างสุดของ พื้นที่ก็จะเนี่ยเมเดียจะเป็นโซนนี้ รวมอันติโนวาด้วยนะ อยู่ข้างล่างอันติโนวาตัวเนี้ยโซนจะค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้จะกินพื้นที่เป็นวงกว้างขนาดประมาณนี้ ซึ่งขยะที่นี่ก็จะเป็นโซ่ตรวน โดยที่สามารถเอาไปแลกกับ กอบลินตาเดียวได้ที่นี่ กดแลกเปลี่ยนแล้วก็ นี่ครับ 1,000 โซ่เนี่ยเราจะแลก ทองแท่ง 10 กรัมได้ 1 อัน ช่วงนี้แบบอัดคลิปดึกลิ้นมันเลยพันกัน โอเคต่อมาก็คือ item drop item drop เนี่ย ก็จะ drop เป็นอาวุธที่ เรียกได้ว่าแบบตะการตาเลย แล้วก็เกราะ ก็จะ drop เป็นรองเท้าเจเลสเกราะกูนิน เกราะอาร์เจเลียน พวกนี้มีหลายประเภท แล้วก็ของที่ ค่อนข้างที่จะดีนะ ก็คือชุดหัตถกรรมมาโนดมีโอกาส drop เช่นกัน ส่วนเครื่องประดับตัวนี้ขายตลาดรวมไม่ค่อยได้ ไอตัวนี้ขายได้ แต่ว่าราคามันถูกเกิน ขอไม่นับแล้วกัน ส่วนอื่นๆเนี่ย ของที่ดีๆ ก็จะมีตำราต้องห้าม แล้วก็อัญมณีเวทบนโบราณ โคเบลลินุส ตัวนี้ก็อาจจะขายได้อยู่นะ2.5 ล้านโอเค เรื่องของการฟาร์มเนี่ย เราจะเน้นฟาร์มที่ มินิบอสเป็นหลัก มินิบอสก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปดอกจัน โดยที่เราถ้าเกิดเป็นคนที่มาเพื่อเก็บมินิบอสอย่างเดียวเนี่ย เขาก็จะฟาร์ม แบบ เห็นไหมว่ามันจะเป็นชั้นลงไปเรื่อยๆ อันนี้ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 3 4 5 ลงไปเรื่อยๆ คนที่เน้นเก็บมินิบอสเนี่ยเขาก็จะฟาร์มแล้วเขาก็จะไต่ระดับลงไปเรื่อยๆจนถึงชั้นล่างสุด แต่สำหรับคนที่อาจจะมาฟาร์มเอาเวลเราก็จะฟาร์มแค่อาจจะชั้นบนอย่างเดียวชั้นล่างชั้นกลาง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชั้นล่างเนี่ย loop มันจะยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ โดยคลิปนี้ผมจะ พาไปดูแค่มินิบอสอย่างเดียวนะ ไอตัวพวกนี้ผมจะไม่ค่อยตี ไอตัวนี้มันไม่ค่อย drop อะไร เอ้ยแต่ว่าดวงก็ดีอยู่นะ drop เครื่องประดับ 2 ชิ้นพร้อมกันเลย โอเคพอพาไปดูนี่ก่อนดีกว่า พาไปดูมินิบอส ตอนแรกเนี่ยเวลาที่เราวิ่งมาตรงนี้จะมี 2 ทางคือทางขึ้นกับทางลงให้เรามาทางขึ้นก่อน เราก็จะเจอบอสแถวๆนี้ 1 ตัว อ่ะ ฆ่าเลยแล้วกัน จะได้ไม่งง แล้วเราก็ สังเกตตรงนี้จะมีบันไดให้เราขึ้นมาข้างบนหนึ่ง เราก็จะเจอบอสอีกหนึ่งตัว จะเป็นกอบลิน คนงานอิมนี่ไม่ใช่กอบลิน พูดผิด เราลงมาเราก็เลี้ยวซ้ายวิ่งต่อไปได้เลย โดยที่ทางแยกของชั้นที่1เนี่ยก็จะมีอยู่2ทาง มันจะมีทางแยกอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยพาไปดู ไม่ใช่2ดิ3ไปแบบ high speed ตรงนี้จะมีอีก1ตัว พอถึงตรงนี้จะมีทางแยกขึ้นไปตรงนี้นะ เราไม่ต้องขึ้น เราก็วิ่งต่อไปเลย วิ่งแบบผ่ามอนไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดคนที่เก็บ mini boss อย่างเดียว ตรงนี้มันจะค่อนข้างเยอะหน่อย monster พอเราวิ่งมาถึงตรงนี้มันจะมีกองเนินใหญ่ๆ ให้เราวิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้จะเจอ mini boss 1ตัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งออกไปทางนู้นกัน อ้อเราก็ลืมบอกบอสมันมีติดมึนด้วยนะ แล้วก็มันตีค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่สำหรับคนที่ ของไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ พอเราวิ่งออกมาตรงนี้เราก็ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเจอบอสอีกประมาณ 2-3 ตัว mini boss ไม่ใช่บอส แล้วก็ตรงนี้1ตัว เดี๋ยวนะ ติดคือ ตรงไหนต่ออีกนะ น่าจะหมดแล้ว เราก็วิ่งกลับเข้าไปที่เดิม โอ้ พวกขิงกันเต็มเลย ตีคาจาคาได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตีบอสแล้วผมมานี่ ขี้เกียจไป มันต้องเอาตัวไปทิ้งไว้ อ่ะ ตรงนี้คือทางขึ้นไปหาบอสอีกครั้งอีกชั้นหนึ่งนะ แล้วก็ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ให้เราขึ้นตรงบันไดตรงนี้
The code was made by using different clicks
วิ่งตามทางแบบตรงไปเลยนะ
of each letter of the alphabet.
มันจะค่อนข้างไกลหน่อย แล้ว ก็
First person sent over 40 miles of wire was What Hath God Wrought?
ใช้การจำเอาอาศัยการจำ ตรงนี้จะมี
The telegraph was and still is one.
อิม 2 ตัว ไม่ใช่สี่ 3 เพราะว่ามีตรงนู้นอีก เรียกว่ามาวนมินิบอสที่เหมืองแร่ร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มทุนอยู่สำหรับค่าเสียเวลาที่เรา ใช้กับมัน เพราะว่ามินิบอสมันเยอะ แต่อันนี้คือผมเวล61เนี่ยอัตรา drop มันก็จะ ลดลงกว่าเวล60แล้วก็เวล62แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ เด็กเวล56อย่างเงี้ยมันก็อาจจะ drop ดีก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมจะวิ่งต่อ ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเจออีกตัวนึง ถ้าเกิดจำไม่ผิด จริงด้วย อ๋อแล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวเนี้ยเวลาเราได้มาอัญมณีที่ถูกปกคลุมด้วยขี้เถ้าดำอ่ะ เดี๋ยวผมหาไม่เจอแป๊บนึง นี่ ตัวเนี้ย เวลาที่เราได้มาเนี่ยให้แนะนำว่าเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะกินช่องเราแบบโดยใช้เหตุอ่ะมันจะเปลือง ตอนนี้เราวนกลับมาที่เดิมแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งวนอีกรอบหนึ่งนะ วิ่งไปอ่ะพอถึงทางลงอ่ะเราก็จะลงไปข้างล่างเราก็จะไม่ขึ้นไปข้างบนละ นี่ทางนี้ ให้เราลงมาตรงนี้ แล้วเราก็วิ่งต่อไปเลย ตัวนี้ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะว่ามันไม่มีทางแยกขึ้นไปแล้วเราก็ตีแค่นี้พอ เหมือนมีบอสช่องว่างเกิดเลย นี่ไงนุกเหล็กแต่เรายังไม่ตีนะ เอาคอนเทนต์วันนี้ก่อนนี่ไงดอกตำราต้องห้ามแล้ว เราก็จะไปต่อกัน จากที่ผมลองคำนวณแบบคร่าวๆดูนะมันก็มีมินิบอสค่อนข้างเยอะอยู่ มีอาจจะแบบประมาณสัก20ตัวได้ ตัวนี้เราไม่ขึ้นข้างบนนะเราวิ่งลงมาทางนี้เลยเพราะข้างบนมันไม่มีอะไรแล้ว ถึงเราฟาร์มแล้วเราแบบขาดทุนอ่ะเราก็ยังเอาไอตัวเนี้ยไอหิน อัญมณีปกคลุมด้วยขี้เถ้าเนี่ย
Invented the telegraph,
เอาไปเปิดแล้วก็บด
send code messages
ให้มันกลายเป็นผงหินดำได้
Code was made
เอาไปแปรรูปนู่นแปรรูปนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับผงหินดำ
First message sent over 40 miles of wire
ตัวนี้เราจะยังไม่ลงนะเราก็จะวิ่งต่อไปก่อน
God wrought. The telegraph was and still
เพราะว่าบอสที่นี่มันเยอะแบบเยอะสุดๆ พอถึงตรงนี้เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะลงหรือว่าเราจะขึ้น ถ้าขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงเนี้ยเราไม่ต้องมาก็ได้ แต่ว่าผมจะมาให้ดูนะว่ามันไม่มีอะไรจริง นี่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปทางเดิม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบจุดที่ผู้เล่นผ่านน้อยที่สุด แต่ถ้าเกิดใครตีก็ตีนะ ผมไม่ตี พอมาถึงตรงนี้ ให้เราวิ่งไปตีตัวนี้ แล้วก็ อันนี้เคยมาแล้ว พอตีตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็วิ่งลงข้างล่างเลย ทีนี้เราก็จะลงไปเจอกับมินิบอสอีกหนึ่งตัว แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า เนี่ยเจอละ มันนั่งเก้าอี้ลมอยู่ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟอาชาเนี่ยมันก็จะดีเพราะว่า มินิบอสเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาส drop ของแบบดีขึ้น แต่ว่าผมไม่ได้นับให้ดูนะว่าวันนี้ผมฟาร์มมินิบอสกี่ตัว แค่มาตีให้ดูเฉยๆว่ามีตรงไหนบ้าง ไอตัวนี้ เคยฟาร์มไปแล้ว เอ๊ะ หรือว่ายัง มีตรงนี้หนึ่งตัว ทีเนี้ยตรงเนี้ยได้ลงจริงแล้ว ตัวนี้เคยผ่านมาหรือยังเนี่ย ทำคลิปไกด์เองก็งงๆเหมือนกัน งงเองโอเค ตัวนี้มีตัวหนึ่ง เอ้ย drop ดีอยู่นะที่เนี้ยตำราต้องห้ามอ่ะ ตอนนี้คือกลับมาที่จุดเดิมแล้ว จุดที่เคยเจอ อิมมันนั่งเก้าอี้ลมอยู่
The code was made by using different clicks
เราก็ตีมันตามทางไปแล้วเรา ก็พอมาถึงตรงนี้
letter of the alphabet.
มันจะมีทางลงอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
First message sent over 40 miles of wire was, "What
เราก็วิ่งลง
God wrought." The telegraph was and still is.
เห็นไหมว่าวงมันจะแคบลงเรื่อยๆ ตอนแรกที่ผมมาเล่นนะผมนึกว่ามันเป็นแบบ เหมืองแร่แบบถ้ำเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย ที่ไหนได้แบบเปิดโล่งจัดเลย ตอนแรกหาไม่เจอด้วยเหมืองแร่ร้างเนี่ย ถามคนในกิลแบบมันอยู่ไหนอะพี่ อ้อลืมบอกตีตรงนี้เสร็จแล้วเราก็วิ่งลงมาทางนี้ได้เลยนะโอ้ผมไม่มีช่องว่าง เดี๋ยวผมเคลียร์ช่องแป๊บนึง นางฟ้า ให้มันกินอันนี้ก่อนให้มันกินอาวุธ เรียบร้อย พอเราตีถึงข้างล่างเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ ย้ายเซิร์ฟแล้วเราก็ตีใหม่ก็คือตีจากข้างล่างแล้วเราก็วนขึ้นไปข้างบน พอถึงข้างบนปุ๊บเราก็ย้ายเซิร์ฟแล้วเราก็ตีวนลงมาข้างล่างแล้วก็ย้ายเซิร์ฟแล้วก็ตีวนขึ้นไปข้างบนแบบนี้ทำแบบนี้เรื่อยๆเราก็จะมีการฟาร์มแบบ non stop แต่ว่า ถ้าเกิดมีคนมาตัด loop mini boss เราเนี่ยเราก็จะฟาร์มไม่ได้ ซึ่งไอตัวนี้คือมันเป็น loop ตายตัวเลย loop ตายตัวก็คือแบบ จะฟาร์มที่หนึ่งก็ได้แค่ข้างบนหรือว่าจะฟาร์มเป็น mini boss อย่างเดียวก็ได้ คือมันจะไม่ม่วงเหมือนโจรพเนจรไงโจรพเนจรคือเราวิ่งตรงไหนก่อนก็ได้ สำหรับไกด์ฟาร์มในวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ